เอาละครับโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณใหม่ดาวิกาด้วยนะฮะโอ้โหคุณใหม่มาด้วยสวยสง่าจริงๆแล้วก็เป็น
Costume ตัวบนของคุณโจ้สุเทสซึ่งทำแค่ไม่กี่คืนก็เสร็จแล้วฮะก็เรียกว่าบอกว่าน้องใหม่จะมาพี่โจ้ก็ ทำให้ ฉับความงามของน้องใหม่ให้เห็นได้ชัดเจนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการที่นำมาผสมผสานคือผ้าไทยไม่จำเป็นต้องไปใช้แบบไปวัดนะฮะ
ครับ
น้องใหม่ก็ยังมีความงดงามแล้วก็โชว์ความงามแบบของสุภาพสตรีไทยนะฮะซึ่งออกไปทางตลาดนี้ได้งามมาก
ครับ <laughs> ครับ อาจารย์ถอดพูดถึงเรื่องของผ้าอีกนิดหนึ่งนะฮะเนี่ยที่สวยงามแบบนี้
ก็จริงๆแล้วก็ผมมีสมบัติไม่กี่ชิ้นนะฮะที่จะให้น้องใหม่ใช้ได้ก็เป็นชิ้นที่รักมากเพราะว่าในชิ้นนี้ก็เราก็มีการ สอดที่เรียกว่าเป็น tapestry ซึ่งจะเห็นว่าในตู้ด้านล่างของท่านซึ่งเป็น
ครับ
masterpiece ของเราเหมือนกันคือแทบจะไม่มีช่องว่างของมัดหมี่ให้แสดงตัวตนเลยรู้สึกว่าผมเริ่มทรยศกับมัดหมี่แล้ว ครับ
ครับน้องใหม่ครับได้สวมใส่ผ้าไทยวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจค่ะแน่นอนแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ไปได้ไปเยี่ยมมาแบบไปหามานานมากแล้วแล้วไม่ได้เจอเลยค่ะ
อ๋อครับ
หรือว่า
ตื่นเต้นมากค่ะ
น้องใหม่อีกครั้งวันนี้ก็คราวนั้นรู้สึกว่าเครื่องประดับที่ทำด้วยดอกไม้ที่ทำที่อุบลอาจจะไม่งามพอวันนี้เราระดมสุดยอดฝีมือมาไว้ให้น้องใหม่
อ๋อ
อ๋อครับ
ใส่โดยเฉพาะอันนี้ทำจาก เครื่อง เรียกว่าเป็นเป็นเครื่องสดของไทยนะ
ครับ
ก็สามารถทำให้ไม่ได้ ทำลายความงดงามของน้องใหม่ให้ลดลง
โอ้ คือสวยงามมากนะทั้งผ้าทั้งเครื่องประดับด้วยนะครับ
สวยมากค่ะ ใช่ค่ะ
น้องใหม่พูดถึงคนรุ่นใหม่หน่อยฮะอยากให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจผ้าไทยแล้วก็หันมาสืบสานการออกแบบผ้าไทยยังไงบ้างฮะ
คือใหม่เป็นคนหนึ่งที่ที่ชอบใส่อยู่แล้วอะค่ะเวเวลาไปวัดอะสิ่งแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือใหม่จะใส่แบบว่าผ้าไทยก่อนเลยอะค่ะ
ครับ เออใช่ ครับ ครับ
ก็ที่จริงแล้วอะใหม่ว่าคนรุ่นใหม่อาจจะมองผ้าไทยว่าเป็นแบบอาจจะดูมีอายุดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับใหม่อะใหม่รู้สึกว่าเราสามารถเลือก
ครับ
create ได้แล้วสีสันหรือว่าลวดลายเดี๋ยวนี้มันก็ มันน่ารักอะค่ะแล้วก็ใหม่อยากให้คน
ครับ
ยุคใหม่อะค่ะ มามาใส่กันเยอะๆอะเพราะว่าเวลาไปวัดแล้วเราเห็นคนใส่เราก็รู้สึกแบบ ดีใจอะรู้สึกปลื้มเพราะว่า
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นของมันสื่อถึงความเป็นไทยอะนะคะ
ครับ
ก็ก็อยากจะฝากเอาไว้ค่ะว่าใส่กันเถอะค่ะรับรองว่าแฟชั่นเหมือนกันค่ะอืม
เออแฟชั่นด้วยน่าภาคภูมิใจด้วยนะแต่แล้วก็มีความสุขครับสุดท้ายตรงนี้ฮะอาจารย์เถาครับอยากให้อาจารย์เชิญชวนทุกคนเนี่ยสืบสานอนุรักษ์ไอต้าศิริยาและน้องใหม่ดาวิกาโฮเน่ขอบพระคุณทั้งสองท่านจริงๆนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้อาจารย์เถาได้พูดถึงพี่โจ้ด้วยนะฮะดังนั้นขอเสียงปรบมือให้พี่โจ้สเปซด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะว่าชุดทั้งหมดรวมถึงเครื่องประดับและเครื่องตกแต่งเนี่ยนะฮะก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้ทุกคนที่สวมใส่นั้นรู้สึกภาคภูมิใจนะครับในความเป็นไทยนะฮะก็อย่างที่น้องใหม่บอกนะครับเราสามารถที่จะประยุกต์ให้เข้ากับชีวิตประจำวันแล้วก็การสวมใส่ของคนรุ่นใหม่ๆได้นะครับสูงนะฮะนอกจากได้มาจัดแสดงงานผ้าสวยๆแล้วยังขึ้นมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับและโอกาสนี้นะครับต้องขอเรียนเชิญท่านเป็น Personal Stylist Fashion Design คนแรกของประเทศไทยและก็เป็นดีไซเนอร์แบรนด์อัศวะด้วยขอเรียนเชิญคุณหมูพลพัฒน์อัศวประภาขอเสียงปรบมือให้พี่หมูด้วยนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับท่านเป็นดีไซเนอร์ไทยชื่อดังระดับโลกเช่นเดียวกันเจ้าของแบรนด์ฮุกบายประภากาศคุณผักกาดประภากาศอั้งสุสิงห์นั่นเองขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะพี่ผักกาดของเรานะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญอาจารย์ด้านหน้านิดนึงครับเรียนเชิญพี่หมูกับพี่ผักกาดด้านหน้านิดหนึ่งนะครับโอ้โหวันนี้ให้เกียรติมาบนเวทีของเราขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก่อนอื่นต้องถามทั้งสามท่านเลยนะครับทั้งอาจารย์
สมเด็จพระพันปีหลวง
ครับ
ในสมัยนั้นนะครับ เพราะว่าเริ่มจากที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ให้ทำงานสำคัญชิ้นหนึ่งที่ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธกับพระราชสวามีเสด็จเมืองไทยนะครับ แล้วก็ได้รับ มอบหมายให้ทำเสื้อผ้า ผ้าไหมชุดการแสดงทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักโบราณเนี่ยครับจากอาจารย์สมิทธิสุทัศน์ ซึ่งท่านถวาย
ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นนั้นเนี่ยในในฐานะที่เป็นดีไซเนอร์รุ่นใหม่เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนำความงามและวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปนำเสนอสู่ไม่ใช่ลูกค้าของผมเองก็ดีหรือลูกค้าชาวต่างชาติก็ดี
ครับ ครับให้ความรู้ได้เห็นด้วยนะฮะพี่ประกาศครับพี่ประกาศมีการส่งเสริมสนับสนุนเรื่องผ้าไทยยังไงบ้างครับ
ครับ ครับคือตั้งแต่แรกตั้งแต่ผมเริ่มทำเป็นดีไซเนอร์นะครับตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ยังตั้งแต่ ทำงานกับพี่เจี๊ยบพิจิตราก็ได้มีโอกาส จับงานผ้าไหมมาตั้งแต่แรก
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าคุ้นเคยกับผ้าไหมมาตลอดจนมาได้ทำงานเป็นแบรนด์ฮุกของตัวเอง แม้กระทั่งลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านหรือว่างานโชว์หรืองานต่างๆเราก็สามารถสอดแทรกผ้าไหมหรือผ้าพื้นเมืองของเราเนี่ยเข้าไปใช้ในทุกๆครั้งนะครับเพราะจริงๆแล้วคุณสมบัติของผ้าไทย หลากหลายครับแล้วก็ใช้ในในทุกวาระโอกาสนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังทำสม่ำเสมอครับก็คือยังนำผ้าพื้นเมืองแล้วก็ผ้าไทยยังมาสอดแทรกความสมัยใหม่ให้เกิดเป็นความคุ้นเคยแล้วก็ให้ดูร่วม
มันมีความงดงามและมีความวิจิตรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของความเป็น